สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mtrip Group ครับ บริษัทค้าขายออนไลน์ ก่อนที่เราจะเริ่มทำธุรกิจออนไลน์นะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าในโลกใบนี้มันจะมีธุรกิจที่เป็นดาวรุ่ง ธุรกิจดาวร่วงนะครับ ถ้าวันนี้เราทำธุรกิจเราควรที่จะจับกับธุรกิจที่เป็นดาวรุ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการแพทย์ความงาม ธุรกิจแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ธุรกิจเครื่องดื่มอาหารเสริมสุขภาพนะครับ แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวกับพวกยูทูบเบอร์การรีวิวสินค้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราลองศึกษากันนะฮะแต่วันนี้นะครับใน mtrip นะครับเราจะมาเรียนรู้ว่าจะทำอย่างไรให้ธุรกิจเราเนี่ยอยู่รอดนะฮะจะดีไหมครับถ้าเราใช้มือถือวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวันเรียนรู้ในการสร้างรายได้นะครับผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามารู้จักกันก่อนนะครับ วันนี้นะครับผมกฤตพจน์ทิติธนาสวัสดิ์และคุณมิลพัฒน์ทิติธนาสวัสดิ์นะครับเราเป็นเจ้าของบริษัท mtrip Group นะครับเราทั้งคู่นะครับจบปริญญาโทเศรษฐศาสตร์การค้าระหว่างประเทศนะครับที่ปักกิ่งนะครับ ส่วนบอสเกตนะครับจบปริญญาโทที่ปักกิ่งนะครับ เรานะครับทำธุรกิจนะครับที่บ้านทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อุตสาหกรรมพลาสติกนะครับแล้วก็มีส่งออกนำเข้าอาหารสดแช่แข็งต่างๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราทำออนไลน์มากว่า สิบ ปีนะครับเราสร้างยอดขายมาแล้วมากกว่าร้อยกว่าล้านต่อปีนะครับ วันนี้ก็เป็นเหตุผลที่เราเลยมาเปิดบริษัทของเราใหม่ด้วยระบบนะครับที่ชื่อว่า mtrip นะครับระบบ mtrip มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีสินค้ามีการแพลตฟอร์มต่างๆ มีเว็บไซต์ มีเครื่องมือการทำงานสอนขายสินค้าทั้งในและต่างประเทศนะครับสคริปต์ปิดการขายนะครับ รองรับระบบแฟรนไชส์ขยายสาขานะครับ แล้วก็ไม่อนุญาตให้ตัดไม่มีการขายตัดราคานะครับ โดยผ่านช่องทาง Shopee Lazada จะไม่มีนะครับ เรานะครับ มีระบบแบบนี้ให้คุณเรียนรู้นะครับ ทั้งในและต่างประเทศนะครับ อยู่ที่ไหนก็เรียนรู้ได้โอเคไหมครับอ่าย้ำอีกทีนะครับ ว่าเราเนี่ยสอนขายทั้งในและต่างประเทศนะครับ สินค้าของเรามีประมาณสี่ตัวนะครับ มีครีมเครื่องสำอางบำรุงนะครับ เป็น premium grade นะครับ high premium grade เลยนะครับ มีวิตามินผิวนะครับ มีกลุ่มสุขภาพเกี่ยวกับดีท็อกนะครับ มีกลุ่มดูแลรูปร่างนะครับ เกี่ยวกับลดไขมันนะครับ ตลาดลดน้ำหนักนะครับ สินค้าของเราแต่ละตัวเนี่ยมีสารสกัดนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากธรรมชาตินะครับ แล้วก็ที่สำคัญจากทั่วมุมโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา สวิตเซอร์แลนด์ เกาหลี และญี่ปุ่นนะครับ ตัวครีมของเรา ส่วนตัววิตามินผิวนะครับ ก็สารสกัดนำเข้าจากสเปนนะครับ เป็นสารสกัดที่เรียกว่าทับทิมสเปนนะครับ แบรนด์วีควานะครับ แล้วก็เซราเพียว จมูกข้าวสาลีนะครับ จากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ เอช เอ ซี พี Collagen จากญี่ปุ่นนะครับ สามตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์และมีแบรนด์นะครับ ภายใต้ JolaSun Plus ของเรานะครับ สินค้าต่อมานะครับ ก็จะเป็นโปรไบโอติกนะครับ เป็นดีท็อกซ์นะครับ เราเป็นเจ้าแรกที่มีทั้งโปรไบโอติกและพรีไบโอติกในดีท็อกซ์ของเรานะครับ แล้วก็สารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศนะครับดีท็อกซ์ของเราตัวนี้ก็ไม่ปวดไม่บิดนะครับ ขับถ่ายนะครับ และที่สำคัญเรื่องมะเร็งลำไส้เนี่ย คนไทยเจอเยอะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ตอบโจทย์ฐานลูกค้ามากๆนะครับ ตัวตัวนี้ครับเป็นตัวควบคุมน้ำหนักลดไขมันนะครับ สารสกัดนำเข้าจาก เกาหลีและอเมริกานะครับตัวนี้ก็คือบอกได้เลยปลอดภัยเราไม่มีสารอันตรายใดๆเลยนะครับในผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็เป็นตัวที่ลูกค้าซื้อเยอะมากที่สุดเช่นกันนะครับ สินค้าของเราเนี่ยมาตรฐานโรงงานนะครับมีทั้ง จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี อย เอฟ ดี เอ Dermatologistic นะครับแล้วก็ฮาลาล สารสกัดทุกตัวมีงานวิจัยนะครับสินค้าเราทุกตัวมีงานวิจัยตรวจสอบได้นะครับที่สำคัญนอกจากขายได้กำไรดีเรายังเปิดโอกาสให้ตัวแทนหลักนะครับสามารถมีตัวแทนย่อยได้นะครับโดยที่เมื่อตัวแทนย่อยของคุณเนี่ยซื้อของกับบริษัทนะครับคุณจะได้รับ cashback turn กลับไป หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อชิ้นนะครับชั้นที่สองก็คือ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาทซึ่งหมายว่าตัวแทนย่อยๆของคุณเนี่ยก็สามารถได้รับ cashback เช่นกัน นะครับมีแต่ได้กับได้นะครับส่วนนโยบาย policy ก็คือเราไม่อนุญาตให้จัดจำหน่ายภายใต้ เว็บไซต์พวก Shopee Lazada ไอ เอ็น ดับเบิลยู Shop นะครับแล้วก็ไม่อนุญาตให้ขายต่ำกว่าราคาที่บริษัทกำหนดไว้ถ้าคุณคิดจะขายของออนไลน์ต้องขายราคาที่เราได้เงินได้กำไรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าขายต่ำกว่าบริษัทที่กำหนดนะครับเพราะเราไม่ได้คุณตุนสินค้าหรือสต็อกเยอะแยะมากมายนะครับไม่อนุญาตให้จัดทำโปรโมชั่นอื่นๆนอกเหนือจากบริษัทกำหนดนะครับถ้าเกิดเจอนะครับตักเตือนบอกกล่าวนะครับครั้งที่สองคือ เอ็ม ที Group จะระงับการส่งสินค้าให้กับคนที่เป็นตัวแทนและตัดสิทธิ์ทุกโปรโมชั่นนะครับครั้งที่สามก็คือตัดสิทธิ์การเป็นผู้แทนจำหน่ายเลยทันทีนะครับผม ง่ายๆครับการทำธุรกิจร่วมกับเรามีทั้งหมดสามแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจแรก Member นะครับเปิดบิลที่ ห้าถึงสิบ ชิ้นนะครับแพ็กเกจที่สองนะครับก็คือ เปิดบิลที่ สิบถึงยี่สิบห้า ชิ้นนะครับแล้วก็แพ็กเกจที่สามก็คือ ยี่สิบถึงห้าสิบ ชิ้นนะครับแพลตินัมเนี่ยจะคุ้มสุดเพราะว่าเราจะสอนขายสินค้าไปทั่วโลกนะครับแล้วก็มีแอดมินช่วยจนกว่าจะปิดการขายได้มีเว็บไซต์ให้นะครับผม อ่า หลายๆคนนะครับก็ตามกำลังทรัพย์ครับไม่ว่าคุณจะเปิดบิลเป็น member มี Gold Platinum นะครับคุณสามารถนะครับเลือกได้ตามความเหมาะสมนะครับแต่ถ้าคุณแพลตินัมคุณก็มีโอกาสมีตัวแทนย่อยได้นะครับผม ก็ง่ายๆครับการเป็น member นะครับก็ได้รับบัตรตัวแทนนะครับเครื่องมือส่งเสริมการขายกำไรขายปลีกถ้าเป็น Gold ก็คือ ได้บัตรตัวแทนส่งเสริมการขายกำไรขายปลีกมีคะแนนสะสมด้วยนะครับแล้วก็มีเว็บไซต์เอาไปขายได้ทั่วโลกนะครับแพลตินัมนะครับได้ทุกอย่างเลยนะครับครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากได้ทุกอย่างแล้วก็ยังได้ทริปท่องเที่ยว สามถึงสี่ ครั้งต่อปีนะครับผมเที่ยวทั่วโลกนะครับ บริษัทเราเนี่ยง่ายๆครับซื้อมาขายไปกำไรเต็มกระเป๋านะครับขายดีมีรายได้ท่องเที่ยวฟรีนะครับและที่สำคัญก็คือมีตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีรายได้จากการเป็นตัวแทนกับเรานะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็หลักแสนหลักล้านกันนะครับ ขั้นตอนง่ายๆในการเริ่มต้นธุรกิจกับ เอ็ม ทริป Group นะครับข้อที่หนึ่งก็คือสมัครใช้สินค้าเพื่อค้นหาความประทับใจภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงถ้าคุณจะเริ่มเป็นผู้ประกอบการคุณก็ต้องเทสสินค้าใช้สินค้าให้เป็นแล้วก็เริ่มศึกษาการทำการตลาดออนไลน์นะครับข้อที่สองคือเข้าใจนะครับศึกษาเชิงลึกของผลิตภัณฑ์แต่ละตัวมีคลิปการเรียนการสอนก่อนเริ่มขายจริงนะครับเราก็ต้องเรียนรู้คลิปผลิตภัณฑ์เพื่อให้เราขายได้จริงๆข้อที่สามนะครับพบที่ปรึกษาเพื่อทำสตาร์ทอัพเข้าใจพื้นฐานการทำออนไลน์ถ้าคุณไม่เรียนรู้การทำสตาร์ทอัพคุณจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องว่าทำไมต้องทำออนไลน์และทำไมต้องทำกับ เอ็ม ทริป Group นะครับข้อที่สี่ครับศึกษาคลิปการตอบลูกค้าพร้อมสคริปต์สอบสคริปต์กับ ที่ปรึกษาก่อนเจอลูกค้าจริงเพราะอะไรถ้าคุณไม่สอบสคริปต์การขายแล้วคุณจะขายของได้ยังไงจริงไหมครับดังนั้นอันนี้สำคัญมากนะครับผมข้อที่ห้าครับติดตั้งเครื่องมือต่างๆนะครับเช่น ไลน์ Official Fanpage เว็บไซต์ PicsArt InShot WP เพราะเครื่องมือเหล่านี้จะทำให้คุณเนี่ยสามารถสร้างกำไรค้าขายบนโลกออนไลน์ได้ยังไงนะครับก็ขอทุกคนนะครับโชคดีไปกับ mtrip Group แล้วเริ่มต้นง่ายกับ mtrip Group ครับสวัสดีครับ